น้องชามี่ร่างชุดว่ายน้ำ เอส พี หนึ่งแสนสอง กับของที่ใส่ เราต้องใส่ของอะไรบ้าง เพื่อให้เลือดเยอะขนาดนี้ สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M นะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ แอท PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทำให้น้องชามี่ฮิวแรงมากขึ้น แล้วก็ทำเลือดให้เยอะๆนะครับเพื่อใครติดปัญหาเล่นชามี่แล้วฮิวน้อย เลือดน้อย ก่อนอื่นเลยนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนในส่วนของชามี่ร่าง เอส เอส อาร์ นี้เขาเป็นสาย healer ก็จริง แต่ฮิวเขาจะไม่ได้ฮิวแบบปึ๊บปั๊บนะครับเขาจะฟื้นฟูต่อเนื่อง ก็คือการฮิวของเขาแม้ว่าเราไม่ได้กด skill อีกเลือดก็จะเด้งหรือทำการฟื้นฟูอยู่ดีนะครับเป็นผลของการฟื้นฟูต่อเนื่อง เราก็ดูได้จากตรงนี้เลย หลังจากที่เรากด skill heal ไป ปึ๊บแล้วเขาก็จะมี buff เห็นไหมครับ สังเกตที่ด้านล่าง เนี่ยพอเวลาถึง turn เขาปุ๊บเดี๋ยวดูนะครับ ปึ้งเลือดเด้งเห็นไหม โดยที่ยังไม่ต้องทำการ heal อีกนะครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาอยู่ตามจำนวน turn ของเขาที่ให้ ซึ่งจะได้เมื่อเริ่ม turn ของตัวละครนั้นๆ และเขาไม่ได้ heal แบบตัวเดียวนะครับเขา heal แบบหมู่เช็คเช่นเดียวกันกับ skill ที่สอง skill ที่สองเนี่ยก็จะให้ผลฟื้นฟูต่อเนื่อง แต่จำนวนที่ heal เนี่ยก็จะน้อยมากกว่า ก็มันขึ้นอยู่กับระดับของ level skill แต่เราเนี่ยก็จะมี buff แบบ สอง ชั้นนะครับแบบนี้เห็นไหมฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์กับฟื้นฟู สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอยากให้ heal ให้แรงมากขึ้นกว่านี้นะครับเราก็ต้องไปอัพ level skill ให้สูงมากขึ้น อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรที่ต้องเลเวลสามแต่ถึงแม้ว่าเลเวลสามก็อาจจะไม่ได้ heal ขึ้นหลัก สี่ห้าหมื่นอยู่ดีนะครับแล้วก็ชามี่ชุดว่ายน้ำร่างนี้เขาจะ heal แรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ เอช พี สูงสุดของเขายิ่งถ้าเราเพื่อนๆทำเลือดไปสักแสนหนึ่งการ heal กับอันฟื้นฟูเนี่ยก็จะแรงมากยิ่งขึ้นแสนหนึ่ง skill พิเศษก็จะได้อยู่ที่หมื่นหนึ่งนะครับถ้าไม่อัพ level skill แต่สามารถเด้งได้ถึงสอง turn จะแตกต่างกับชามี่ระดับ เอส อาร์ ที่เขาจะ heal แบบบึบบับแรงมากๆ ยิ่งเราทำพลังเวทไปเยอะเท่าไหร่นะครับอันนั้นนะก็จะยิ่งดี แต่ส่วนร่างนี้ไม่ใช่นะครับฉะนั้นในส่วนนี้อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับแต่ถึงแม้ว่าร่างนี้การที่เราจะ heal ได้แรง จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิต แต่เรายังได้ผล buff ของชนิดอื่นๆ อย่างเช่นเขาก็จะมีเพิ่มพลังป้องกันให้เลเวลสามซึ่งจะเพิ่มให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มอบให้กับทุกตัวเลยนะครับและยังมีโอกาสที่จะให้ผล buff เพิ่ม เอส พี บวกหนึ่งแต้มกับพันธมิตรทั้งหมดซึ่งโอกาสเพิ่ม เอส พี เนี่ยจะทำให้ตัวละครอื่นๆ สามารถใช้ skill พิเศษได้ไวมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่ เอส พี เด้งมาไวนะครับก็ทำให้ถ้าอยากให้ตัวละครไหนใช้ท่าไม่ตายควรที่ต้องเอามาเข้าคู่กับชามี่เนี่ยแหละครับไม่จบแค่นั้นนะครับ skill ที่สองยังล้างความเสียหายแบบต่อเนื่องได้ เวลาเราเอาไปตีบอสหรืออะไรอื่นๆก็แล้วแต่นะครับจะเป็นตัวละครสำคัญมากนะครับอย่างเช่นถ้าเราติดเลือดไหลตัวนี้ก็ล้างได้ หรือเราติดพิษตัวนี้ก็ล้างได้นะครับแต่จะล้างแค่หนึ่งชั้นนะไม่ได้ล้างทั้งหมดนะครับและ skill แรกของเขานะครับก็จะมีโอกาสให้ผล buff เอส พี บวกหนึ่งกับพันธมิตรที่ได้รับการฟื้นฟูนะครับก็จะเพิ่มแต้ม เอส พี ให้อีกต่างหากถือว่าดีเลยนะครับในส่วนของ skill ผสานยังเพิ่มพลังโจมตีเวทให้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะให้ผล buff บวก เอส พี เป็นตัวที่เอามาเปิด skill ผสานก็ดีเนี่ยถ้าไม่ตายก็ได้ได้ถึกด้วยได้เพิ่มแต้มด้วย ส่วนในเรื่อง skill passive ติดตัว หลังจากที่เราอัปเกรดตัวละคร แอล อาร์ ก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้ สิบ บเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดสองดาวนะครับเมื่อสิ้นสุด turn ของพันธมิตรจะให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดกับพันธมิตรที่มีอัตราส่วนพลังชีวิตต่ำสุดตรงนี้ก็จะได้ heal ขึ้นไปอีกต่อให้เขาไม่ใช่ skill heal ในกรณีที่เราทำสองดาวตัวอื่นในทีมก็ยังได้ heal เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นในส่วนของตัวละครเนี้ยถ้าเรามีการ์ด skill ของเขาก็จะดีเพราะว่าหน้า skill ของชามี่เวลาเราใช้งาน skill ที่สองเขาจะเพิ่มต้าน critical level สามกับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับโอกาสที่จะโดน critical เนี่ยก็จะลดลงก็จะเพิ่มเป็นค่า cri res เนาะแล้วก็ส่วน skill ติดตัวหากมีเลือดเขามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลดความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนมากเด่นๆของชามี่เนี่ยจะเอามาลด damage ของ พี วี พี เวลาเราเป็น turn เสียเปรียบไปเจอฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนชามี่โอกาสตายก็เลยจะค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเอามาใส่เข้าคู่กับการของเขายิ่งถ้าเราอัปเกรดห้าดาวได้นะการลดความเสียหายเนี่ยจะลดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่าโดน damage หนึ่งแสนเราจะลดไปถึง สองหมื่นห้าพัน เหลือแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน และด้วยความที่ว่าในการเล่นชามี่เราจะเน้นเลือดหลักๆตัวละครเลือดก็เลยอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าแสนนะครับในส่วนของพรสวรรค์ของตัวละครเนี่ยก็ต้องเน้นไปทางเลือดพลังชีวิตสูงสุดนะครับจากตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และไปเข้าคู่กับให้ผลพลังป้องกันบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ต้านทาน critical บวกสองเมื่อเริ่มต้น wave นะครับอันนี้ก็จะดีมากเพราะจะได้เลือดเยอะด้วยโหดขึ้นด้วยเนาะและส่วนสีเขียวนะครับเราก็ไปลงการต้านทานความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลด damage ไปได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้ผล buff เอส พี บวกหนึ่งเมื่อ เอส พี น้อยกว่าสองหน่วยเมื่อเริ่มต้น turn ตรงนี้ก็จะช่วยได้ ulti ก็จะมาไวขึ้นไปอีกส่วนสีแดงนี่ไม่ต้องปลดก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของหน้า skill ในกรณีที่เราไม่มีหน้า skill ของเขาอาจจะต้องไปใส่ของชามี่ เอส อาร์ เพราะว่าอันเนี้ยจะได้ เอช พี สูงสุดเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าอัพเต็มเลเวลห้าจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลือดเขาก็จะเยอะมากๆการได้เลือดก็จะอยู่ที่การ์ดใบนี้ด้วยนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัพเต็ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีก็ไปใส่พวกการ์ดแม่ชีเหมือนเดิมหรือไปใส่การ์ดแบบนี้ก็ได้นะครับที่เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอัพเต็มก็จะได้เยอะมากขึ้นกว่านั้นอีกแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับอันนี้เอาจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามีนะแต่เราต้องเน้นสองเซตหลักๆก็จะเป็นเซตเลือดติดดาวนะครับเซตนี้ที่จะบวกพลังชีวิตสูงสุดให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สี่ชิ้นก็จะดีแต่ใส่สองชิ้นก็ได้เพราะเราจะเอาผลแค่เซตสองก็พอและก็อีกเซตหนึ่งนะครับไปใส่เซตหัวใจแบบไม่ติดดาวอันนี้ก็จะได้พลังชีวิตสูงสุดบวก สองพัน อีกเซตหนึ่งนะครับก็จะแนะนำเป็นเซตหมู่บ้านที่จะบวกพลังป้องกันให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใส่สองชิ้นหลักๆก็จะมีสามเซตนี้นะครับที่แนะนำให้ใส่เพราะเราจะเอาพลังป้องกันเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาด้วยเพื่อเราไปใส่หินเพิ่มพลังป้องกันและในส่วนของช่องหลักเราต้องเน้นไปที่ชิ้นที่สี่เพราะว่าเขาก็จะบวกค่าเลือดให้เราใส่ไปเลยนะครับสี่ชิ้นมันจะมีอยู่เซตหนึ่งอ่ะที่ไม่เป็นผลของเซตเพราะว่าเป็นส่วนเกินนะครับเราก็ใส่มาก่อนเมื่อเราใส่ทุกชิ้นแบบนี้เลือดจะค่อนข้างเยอะแต่ในกรณีที่เราไม่ใส่นะครับมันจะแตกต่างเลือดจะหายไปค่อนข้างเยอะมากๆเช่นกันยิ่งเราใส่เลือดเยอะแบบนี้นะครับก็จะมีผลกับการฮิวแต่ถ้าเราไปใส่ป้องกันถึงแม้ว่าตัวละครจะได้ถึกยืนได้แต่ฮิวก็ไม่แรงนะครับมันจะฮิวได้น้อยมากๆฉะนั้นเราไปใส่เลือดแบบนี้จะดีมากกว่านะครับเลือดสี่ชิ้นและบล็อกสี่ให้ไปใส่ให้เกิดผลของเซตนะครับไม่จำเป็นต้องซีในเรื่องออฟหลักจะเป็นโจมตีกายภาพจะเป็น Attack หรือ M Attack แต่ขอให้เน้นหาออฟที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่บวกเลือดช่วยเสริมมาด้วยก็จะดีม มากๆเพื่อเราไปเจออุปกรณ์ที่บวกเลือดเพราะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ซีในเรื่องออฟใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ หรือระดับ ยู อาร์ ส่วนถ้าเพื่อนๆยังไม่มีพวกอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ นะครับก็ใส่แค่ระดับ ยู อาร์ ก็พอเพราะ ยู อาร์ เนี่ยก็ได้ฮิวแรงแล้วและเมื่อเรามีอุปกรณ์ในระดับหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของออฟออฟควรที่ต้องเน้นหาหลักๆก็จะเป็น เอส พี เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าได้ เอส พี เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นอันนี้ก็จะได้เลือดเพิ่มเติมไปอีกอย่างที่เห็นเลือดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะบวกให้เยอะมากๆก็เดี๋ยวเข้ามาในส่วนของประดับแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองถอด เอส พี เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ดูนี่ครับเห็นไหมหายไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะขนาด เอส พี เปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเลือดที่เราได้ หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ยังไม่รวมที่เราจะเข้า stage และได้รับพวกผล buff ของการ์ดที่บวกพลังชีวิตสูงสุดรวมถึง skill ติดตัวที่บวกพลังชีวิตเพิ่มเติมเข้าไปด้วยและในส่วนของอุปกรณ์ถ้าเราหาเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ก็จะดีนะครับเพราะในส่วนของเซตพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับเป็นออฟเลือดเปอร์เซ็นต์ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นระดับ แอล อาร์ นะครับเปอร์เซ็นต์เลือดก็จะอยู่ที่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์และออฟเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันถ้าไปให้สุดอย่างนั้นการที่เราจะทำเลือดตั้งต้นสักแสนสี่แสนห้าผมว่าน่าจะทำได้แล้วก็เข้า stage อาจจะเด้งไปถึง สองแสน กว่าแต่กว่าที่เราจะไปทำถึงตรงนั้นได้นะครับก็จะค่อนข้างยากอย่างที่เห็นแค่จะใส่ให้เป็นเซตของอุปกรณ์เนี่ยก็ยังยากแล้วส่วนในเรื่องการจัดทีมของชามี่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับด่านที่เราจะไปเลยนะครับส่วนมากเนี่ยก็เหมือนเอามาแทนตัว heal แบบปกติเราจะเอาไปตั้งเป็นตัวละคร heal เพื่อเป็นสาย พี วี พี ก็ได้หรือตั้งเป็นตะลุยด่านเขาบอกว่าเซิร์ฟนอกนะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้ดีมากนะครับและใช้ได้ยาว heal แรงสุดๆในกรณีที่เราทำเลือดไปถึงในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยืนได้นานก็ <laughs> ซึ่งมันทำยากพอสมควรนะเอาจริงๆแล้วถ้าใครยังไม่มีของเยอะก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำยังไม่ต้องเล่นนะครับเก็บไว้ก่อนแต่พอเราเริ่มมีของฟาร์มของได้เรียบร้อยแล้วมีของพวก เอส พี เปอร์เซ็นต์แล้วหรือมีในส่วนของช่องที่สี่ที่บวกเลือดหลักแล้วมีเปอร์เซ็นต์เลือดทำเยอะๆค่อยมาเอาเข้าทีมก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนของเลือดแน่นอนอยู่แล้วนะครับชามี่เนี่ยเลือดของเขาก็จะเยอะนะครับเมื่อเข้า stage ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆเห็นไหมครับก็จะมีความต่างเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวอย่างตัวละคร Attack เนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่าง Debuffer นะครับก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น แต่ตัวฮิวชามี่เนี่ยล่อไปแสนสองนะครับแตกต่างจากตัวละครอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดต่อให้ไม่มีตัวละครเปิดโล่ให้นะครับเขาก็ถึกอยู่แล้วกว่าจะโดนตีตายมีลดความเสียหายที่ได้รับอีกยิ่งอัพพวกพรสวรรค์นะครับการต้านทานความเสียหายเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดโอ้โหสุดเลยนะครับส่วนถ้าเราจะใช้ก่อนก็อย่างที่เห็นทนไปก่อนนะครับฮิวเขาน้อย <laughs> แต่ถ้าเอามาใช้ skill ผสานก็ได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสจะเพิ่ม เอช พี เกรดท่าไม้ตายของตัวละครอื่นๆก็จะมาไวมากขึ้นมีล้างบงล้าง buff เลือดเด้งได้น้อยนะแต่ก็เด้งถี่นี่เข้าสู่ wave ที่สามแล้วก็โนเอลโจมตีไปเกรดเข้าไปครับท่าไม้ตายยามิบลึมเข้าไปแล้วยังไงซิตอบโต้เข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตอบโต้อีกหนึ่งทีชามี่ฟื้นฟูและเลือดเด้งแบบต่อเนื่องหัวศัตรูเสร็จก็เรียบร้อยนะครับนี่แหละครับผมของที่เราได้คืออะไรล่ะเฮ้ยมีของสีม่วงมาด้วย แอล อาร์ ได้มาวันนี้เป็นวันปล่อย rate ชัดๆนี่ก็จะเป็นแนวทางในการปั้นตัวละครชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับร่างระดับ เอส เอส อาร์ ว่าปั้นยังไงใส่ของแบบไหนหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ